สู้สู้ สู้สู้ สู้สู้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ภาวินออกนอกเส้นทาง
นี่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 
ภาวินออกนอกเส้นทาง ไปมาหม่ำไปเช็คเช็คไป
เอามาเช็คเช็คมาเช็คเช็คมา
เช็คเช็คไป
เช็คเช็คมา
ภาวินกินเช็คเช็คเหรอ ทำไมยิ่งไกลกว่าเดิม ภาวินเอาจริงเช็คว่ะ มองหน้ามอง
หน้าบึ้งนะ
พอแล้วหลายหลายรอบแล้ว อ่ะเช็คเช็ค
อ่าพ่อกินอ่ะพ่อกินพ่อกินอ่ะ
ภาวิน ภาวินเช็คเช็คไหมลูก
อ่ะมาเช็ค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 
โอเคเก่งมากตบมือให้หน่อ
เยสเต
ยเอ้อเก่ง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 
ดูหน้าดูหน้า มาเช็คเช็คมาลูกมามากินเช็คเช็คมา
เออตบมือตบมือทำไมหน้า
หน้าเหนื่อยมากอ่ะ หน้าเหนื่อยสุดๆอ่ะ
โอ้ภาวินนะป้าป้ามา
ใครโทรศัพท์มา
โอเค
อ่ะไป
แค่นี้นะ
อืม